ได้ได้สองขั้นหมดเลย ทุกอย่างเลย <laughs> ได้หมดเลยโชคดีนะครับ ก็เอาไว้ดูเดี๋ยวจะบอกให้ ในตัวของเครื่องยนต์สองเนี่ย ที่บอกว่ามันมีบวกลบเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่า ที ซี ยู ในตัวกลางของ ที ซี ยู เนี่ย มันจะไม่มี bellow ก็คือ bellow arm ก็คือตัวแชร์ ให้สองเครื่องยนต์กำลังไม่เท่ากันจอยกัน ไม่แชร์ อันนี้กำลังใครกำลังมัน มันก็ต้องไปเซตของ arm linear actuator ใต้เครื่องยนต์ที่สองข้างหลังเนี่ย มันเคลื่อนตัวอยู่เท่าไหร่ครับ จุดหนึ่งห้านิ้ว จุดหนึ่งห้านิ้วก็คือ นิ้วหนึ่งอ่ะ นิ้วเรานิ้วฟุตเนี่ยนะ แบ่งเป็นสิบช่องอ่ะ มันก็คือช่องนี้น่ะเข้าใจไหมเคลื่อนตัว แต่เคลื่อนตัวนี้เนี่ย มันมีผลเยอะนะ มีผลต่อ torque เยอะเลยนะ จากลบไปบวกเนี่ย โดยโดยปกติถ้าตั้งไอ้ตัวนี้ได้จุดหนึ่งห้านิ้วเนี่ย จากลบไปบวกเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณสักสามสิบ torque อ่ะ บวกลบอ่ะ อยู่ที่สามสิบ และตัวเนี้ยเราก็จะตั้ง พอเครื่อง hop ตั้งที่พื้นจะไม่รู้หรอก เทคนิคอ่ะ ก็คือว่ายก hop เครื่องขึ้นเลย แล้ว torque torque มันจะฉีกกันนะครับ torque หนึ่งจะจะอยู่กับที่ ไอ้บวกลบนี้คือ torque สองนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะมันจะวิ่งขึ้นไปบวกลบเท่าไหร่ สมมุติว่าถ้าบวกได้สิบมากกว่าเครื่องยนต์สอง อ่า มากกว่าเครื่องยนต์หนึ่งสิบ ลบไปได้ถึงยี่สิบ แสดงว่า reg มันสามสิบมันทำงานได้ เราก็เซตให้มันต่ำกว่าเครื่องยนต์ที่หนึ่งที่เท่าไหร่ครับ ครึ่งทาง ก็สิบห้า ถูกไหม ก็เอาให้มาแค่ห้านะครับ แล้ววางเลยนักบินห้ามแตะ ห้ามแตะบวกลบของผมนะ ตอนนี้ก็มา parallel ที่พื้น พอ parallel ที่พื้นก็คือ เก้าสิบห้า แต่ละเครื่องยนต์ เครื่องยนต์หนึ่ง idle เอ้ย เครื่องยนต์สอง idle เครื่องยนต์หนึ่ง full throttle เนี่ย decrease full throttle ต้อง เก้าสิบห้า ถูกไหม พออีกที่ไปมันต้อง เก้าสิบเก้า ถูกไหม แล้วก็สองเครื่องยนต์เนี่ย จอยกันต้องได้ เก้าสิบเจ็ด สูงสุด หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า ไอ้ตัวเนี้ยต้องทำให้ได้ นี่คือหัวใจของมันอยู่แค่ตรงนี้เอง สองยนต์ยก hop และห้ามแตะบวกลบ แล้วก็ปรับตัวนี้ไปหา ปรับตรงไหนครับ ปรับตรงหลอดใต้เครื่องยนต์ที่หนึ่ง แล้วด้านหลัง N F Governor ตัวนั้นนะปรับไปหา นะครับ ส่วนในหลอดรวม ถ้า arm มันได้จริงนะครับ arm มันได้จริงจุดหกสองนิ้วเนี่ย สเปคมันก็ได้อยู่แล้ว เก้าห้า เก้าเก้า นะครับ เก้าเจ็ด ร้อยหนึ่งจุดห้า ไงก็ได้นะครับ อันนี้คือปัญหาของการ rigging มีอยู่ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของ เอฟ ซี ยู เสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดู <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ พูดคร่าวๆไปก่อนนะครับ ตัวนี้คือปัญหาเครื่องยนต์นะครับ แล้วเครื่องยนต์ที่ท่านเจอ ท่านเจอ ผมว่าท่านจะเจอนะ สองหนึ่งสองท่านเนี่ย เจอแล้ว แต่ไม่น่าเป็นปัญหาจากเครื่องยนต์หรอก เป็นปัญหาจาก man error ก็คือเวลาเราบิน test ในอากาศ จะมี hydraulic off ถูกไหมครับ เช็คไหมครับ hydraulic off ไปล่อ ถูกต้อง ของผมเป็นแล้ว ของผมเป็นแล้วกระจายเลยในอากาศไฟออกยาวเลย เครื่องยนต์พัง เครื่องยนต์ที่ความอยู่ที่เซตหนึ่งอยู่ที่ห้าสิบกว่าล้านนะ เดี๋ยวนี้ไม่ไม่น่าจะอยู่ตรงนี้ละห้าสิบกว่าล้าน นะครับ ก็ก็มีทำลูกศิษย์ทำ ลูกศิษย์ทำแล้วครูก็ ครูก็ช่วยไม่ได้ ไม่ทันแล้วอะ ก็ยอมรับสภาพยิ้มอย่างเดียว ก็ต้องช่วยกันนะเนาะ ต้องหาตังค์ ก็ ก็สงสารศิษย์เขาศิษย์คนนั้นตอนนี้ก็นาวาโทแล้ว นะครับ ก็ไม่ได้บินเครื่องนี้นะตอนแรกก็จะได้บินเครื่องพระที่นั่งก็ไม่ได้บิน นะครับ ก็หาไปบินฮิวอี้อย่างเก่า ตอนนี้ก็มานาวาโทแล้ว ก็พวกผู้ฝูงตุลานี่เหมือนกัน เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน แล้วก็คนที่เป็นครูก็ ตุลานี่ก็พวกผู้การเหมือนกัน <laughs> นะครับ แต่ฝีมือบินดีครับ คนคนเป็นครูฝีมือดีมากนะครับ บินดีมากไม่ยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับ ตัวเขาเองนะครับ เขาเครื่องพระที่นั่งนี่มันต้องพร้อมได้ทุกอย่าง safety นะครับ ก็เอามาให้ดู เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยดูเครื่องยนต์ต่อนะครับ อันนี้ผมให้ดู ฮิวอี้ผม นะครับ พี ดี เอ็ม ตัวแรกของผม ปีนี้กลับมาแล้ว เพราะ concept ของกองทัพอากาศวางไว้ว่าเรามี ที ไอ ใช่ไหมครับ แล้วคน ที ไอ คือคนของเราไปแล้ว เขาคัดไปกันเละเลย อันนี้ก็หนักคนพวกผมนี่แหละ เหนื่อยมากนะครับ แล้วปีนี้รุ่นหนึ่งสอง หัวหน้าแผนก รองหัวหน้าแผนก แล้วก็รุ่นหนึ่งสองออกอีกเจ็ดแปดคนนะ รุ่นหนึ่งสองนี่ห่างกับผมเยอะมาก ผมเรียนจากรุ่นสองหกเขารุ่นหนึ่งสองอะ แล้วเขาออกหมดอะ ปีนี้ออกเกือบหมด แล้วคนพวกผมเนี่ยโตกันไม่ทัน นั่งทางขากันสองแผนก แล้วก็ ลูกน้องก็ไม่ค่อยมีนะครับทำงานเต็มหมดเลย ให้ดูสภาพว่าเนี่ย ก็กลับมาทำกัน นะครับ ให้ดูว่าเนี่ยคนคนหลังเนี่ยก็ไปทำไปนี่ คนนี้จะเก่งเครื่องยนต์ไอ้เก่งไฟฟ้ามาก นะครับ จบช่างฝีมือทหารมา